ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิด ห้า ราศีเตรียมปลดหนี้ ดวงการเงินรวยเงินแสนนับเงินล้าน เชื่อว่าหลายคนคงมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องดวงใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้ช่องของเราก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับ ห้า ราศีเตรียมเฮ เพราะจะได้ปลดหนี้ เตรียมลืมตาอ้าปากได้ เพราะไม่มีหนี้อีกต่อไป เพราะดวงการเงินโดดเด่นมาก เป็นเงินที่ได้มาจากการพยายาม ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองนี่แหละ ที่มันกำลังจะส่งผลตอบแทนให้เราแล้ว เตรียมตัวรวยรับเงินแสนเงินล้าน ได้แสนของจริงดวงดีสุดๆ ส่วนจะเป็นดวงของใครบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง ชาวราศีมีน สอง ชาวราศีสิงห์ สาม ชาวราศีกุม สี่ ชาวราศีกัน และห้า ชาวราศีพฤษภค่ะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ